วันนี้เราจะไปกันที่นครสวรรค์ plan ตอนแรกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันกับเพื่อน น้องแมนนี่นะครับ แต่ว่าแผนล่ม นางให้เหตุผลว่ามอเตอร์ไซค์ต้องใช้ต้องนะไม่พร้อมไม่ไหวนะต้องขับไปขับกลับนะ ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ก็คือ นั่งรถตู้ไป แล้วก็ เดี๋ยวไปเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นู่น ไม่รู้เหมือนกันว่ามีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ ไหนดีเป็นที่แรก เราจะไป ที่หมอชิดเพื่อไปขึ้นรถตู้นะครับ ตอนนี้ก็รอนางแมนคนเดียวเลย นัด9 โมง ตอนนี้9 โมงกว่าแล้วก็ยังไม่ออกมาโทรไว้เมื่อกี้นี้บอกว่ากำลังจะออกกำลังจะออกนี่คือน่าจะเลือกเสื้อผ้าแต่งหน้าหรือว่าเก็บกระเป๋านี่แหละสักอย่างหนึ่ง3อย่างนี้ นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หมอชิดนะครับ
แล้วเราก็มากันที่หมอชิดนะครับ สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็ก เป็นรถตู้นะครับผมที่เราจะเดินทางไปที่ ตาคีก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปบ้านน้องแมนนี่นะครับผม แล้วตอนนี้ก็ ต้องเดินเข้าไปซื้อตั๋วด้านใน ซึ่งนัดเขาไว้แล้ว 10 โมง แต่ว่าไม่รู้ทันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เวลาก็ 10 โมงนิดๆยังแวะส่องกระจกอยู่นะครับ
ที่ไหนเหรออาจารย์อันนี้ภาคเพิ่มเหรอ
ใช่ เสียงมันหาย เดินเดินเดินเรามาเดินกันเถอะ ในระหว่างนี้ก็คือยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะครับว่า 10 โมงแล้วจะยังไง ก็มั่นใจว่าถ้าไม่ทัน 10 โมงรอบแรกเราก็จะ ไปคันถัดไป แล้วเราก็เพิ่งรู้เลยว่าที่หมอชิดก็เพิ่งมีบริเวณตรงนี้ใหม่นะครับ นี่เราก็มาถึงแล้วเคาน์เตอร์ ในระหว่างที่รอคุณป้าเขาคุยโทรศัพท์อยู่นะครับผม เราก็ดูเลยนี่
รถตู้แวะ เติมแก๊ส ตอนนี้เราก็ต้องลงมานั่งรอ เข้าห้องน้ำพอดีเลย อุ้ยถึงตาคีแล้วจ้า <laughs> ข้ามยังอ่ะ
ข้ามสิเดี๋ยวรถเยอะ ไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงรอก่อน นี่ค่ะจอดหน้าเขาเรดาร์ด้วยนะคะอันนี้คือเขาเรดาร์
ต้องมีนะเรดาร์อยู่จริง
แล้วเรื่องแล้วกูจะเข้าไปยังไงอ่ะ
ก็ไปด้วยกันเดี๋ยวอีป๊อปมันถึงพอดี
ไม่มึงก็ให้เขาขึ้นไปด้วยกันแล้วมึงก็มากูดิ
ใช่แบบนั้นแหละ
แล้วเรื่องที่มึงรอรถว่างๆก่อนดิ มันไปไม่ได้ปะ
ได้ไม่ได้พี่ ไปอยู่
ชีวิตกูต้องมาเสี่ยงอะไรแบบนี้เนาะ วิ่ง
ไม่ต้องจ้ะ งงมากมาบ้านกูก่อนไปนครสวรรค์เลยก็จบจบ
พี่ค่ะ
สาว
ทุกคนถึงตาคีแล้วอ๋อ เราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวอีเหล่าใช่ไหม มีสนามกีฬาด้วย ออกกำลังกายเหรอ ก็สนามฟุตบอลของตำบล ของเมืองตาคี แล้วเขาจัดกีฬากันปะ แล้วเราไปไหนตรงไปใช่ไหมเลี้ยว จำได้ว่าต้องมันเลี้ยวขวาอันนี้คือขึ้นเขา โอ้โหมึงได้กินเขาแล้ว อันนี้คือโรงแรมมะม่วง เอาเหรอ ไปที่ป่ะ ชื่อร้าน บ้านวังคานหนึ่งวังคาง อากาศดี เพราะว่าฝนจะตก หรือเปล่าไม่รู้ ให้เมื่อกี้ ฮะ ถึงเร็วกว่าที่คิดนะ อุ้ยอุ้ยเบรกมือเบรกติดไม่อยู่อีก กลัวล้ม นี่มะม่วง ตรงไปใช่ไหม ไม่ได้แบบนี้
รถไฟเรา
มันไม่มีคนจริงๆ <laughs> ตอนนี้รถไฟเป็นของเรานะครับ
อี ไม่เอาละ โอ้ย มันเซ
อ่ะไปสู้ไหม สู้สู้เออสู้เขาเออเอา
นครสวรรค์ประชารักษ์
ทุกคนเราอยู่นคร เราเรียกแก๊ปดีกว่ากันมั้ง
อ้าวแล้ว
ไม่ดีกว่าเหรอ
140
หรือว่าเดิน
ถูกปักแล้ว
ไกลไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ สถานีรถไฟนครสวรรค์
140 บาท บุ๊กแต่กูไม่รู้กูบุ๊กถูกไหม ไม้หอมวิลล่าชูเดอะแมป เอาเลยไหม
ปิ้งปองปิ้งปอง
ปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปองหรือว่าจะไปเดิน
เราเดินไปตรงไหนอะ
ไม่รู้ก็
เราเรียกแก๊ปเนาะ
มีบูมพี่
เออนั่นไงเด็กน้อยอยู่
ถามปะ แกล้งงงๆไปนั่งตรงนี้ไหม แกล้งทำตัวงงๆ
แกล้งถาม แกล้งแบบมึงก็ลองแกล้งโง่ไปถามเขาดิ แต่ความจริง
ไม่เอาแล้วเห็นหน้าแล้ว
แล้วเขาบอกว่าลองแกล้งโง่แล้วแบบ เราเดินออกข้างนอกเป้า
จุดรวมพล
เดินข้างนอกดิ
มึงมันออกซ้ายหรือออกขวา
ไปทางไหนต่อ
งั้นกูกดเรียกเลยนะ
เออ เรียกแก๊ปไปที่ไหน ที่ไหนครับพี่แมน อย่าบอกนะว่า อุ้ย อุ้ยมีคนมา reply story กะเพราซาวห้าคือกะเพรา25 บาท ที่นี่สถานีรถไฟ
หลวงพ่อ
อันนี้มาทำอะไรอ่ะ แมน
มานมัสการเจ้าแม่กวนอิม
อ่ะน มัสการหลวงพ่อก่อนเลยก่อนที่จะนมัสการเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ นมัสการหลวงพ่อนะคะสวัสดีครับ อุ้ยท่าสวยมากขออีกรอบหนึ่งดิ
นมัสการ โอ้เจ็บขาสคอต
ขอให้เข้ากระแทกพื้น นครสวรรค์ทำไมมันเงียบอ่ะแมน
เดี๋ยวก็ถามพี่ลุงคนขับนี่แหละ
ว่าทำไมมันดูเงียบใช่ไหม
ก็อยากได้คนเจรจาด้วยอ่ะ
นครสวรรค์เป็นอะไรทำไมเงียบจัง อันนี้คือมีอันนั้นใช่ไหม มีงานมังกรใช่ไหม
มีแต่มันไม่ใช่โซนนี้ไงมันต้องเข้าเมืองไง
อันนี้ยังไม่เข้าเมือง
ยัง
อันนี้อยู่ตรง
นอกเมืองยังกำลังอะไรกำลัง
เพราะว่า
ยัง ปวดฉี่อ่ะ
The Bluetooth device is ready to pair
อยู่ไว้ เท้า
ของแท้ซื้อจากจีนซื้อจากโรงเกลือ
กูของจริงกูของแท้มึงตรงโต้นสตีนกูแน่กูของจริงกูของแท้
ดำดงนี่ว่า
อุ้ยว่าเราตรงหน้ารถไฟเดีย เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
จ๋าจ๋า อ๋อเสี่ยวครับ
เสียงมันจะหายไหมวะ
ยังไงอะ ยังมันปักหมุดได้ตรงมากอะจุดที่กูยืนเมื่อกี้เนี้ย
จริงปะเนี่ย
เออเป๊ะเลย เนี่ยคุณลุงกำลังจะแลนละ
หัวรถจักรประวัติศาสตร์ ก็คือเป็นหัวที่แบบว่าใช้เคยใช้งานจริง ใช่ไหม
กง2136คันนี้แหละ
171เนี่ยมาแน่งวดนี้
พี่บูมนี่ออเดอร์นี่ไง คุณลุงพาราดอนมีมุกตานนท์
ใช่ไหม
ใช่แหละ พอดีหนูโทรหาแล้ว เขายังไม่ได้กดรับสาย ไม่แน่ใจว่าจะมีเครือข่าย
อุทัยธานีเหรอ ใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้ ครับผมใช่เปล่าใช่
ใช่ปะ เปิด ไม่มั่นใจ
เอา ฮัลโหลครับ ใช่เด็
ต่อ
ไกลมากไหมครับคุณนา
ไม่มาก เดี๋ยวผม โอ้ไปนู่นเลยนี่
ไกลแน่ๆ
พี่บูมแล้วเราไม่
จะไปไหนอ่ะ
ก็